สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมนะครับน้าเจี๊ยบ channel นะครับ <coughs> วันนี้อยู่กลางทุ่งนานะครับ วันนี้จะพามา จับปลานะครับ พอดีเมื่อวานดัก ลอบเอาไว้นะครับ ตรงที่คันนานะครับ เดี๋ยววันนี้ จะมายกดูว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับ ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้มันจะมีปลาอยู่ อันนี้อะไรเนี่ยนี่หอย เดี๋ยวจะดูนะว่าวันนี้จะได้ปลาหรือเปล่า ถังจะมาช่วยเปล่า
ด้วย
ถังมาอยู่ฝั่งนี้สิ ถ่ายรูปอยู่ เห็นไหม มีนะมีนะ มีปลาด้วย
หอยด้วย
นี่อะไรเนี่ย หอยตัวนึงอันนี้เขาเรียกหอยอะไรไม่รู้ จะหอยเชอรี่เนี่ย
ลองเอาไปกินดูนะครับ
โอ้ย
ได้เยอะๆเลยนะครับตอนนี้
เยอะอยู่
เอาไปปะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่นะครับตอนนี้ได้อยู่ ไม่กินเยอะนั่นแหละ ไม่หอยด้วย
ได้มีทั้งหอย
ทั้งปลา
นี่นะครับทั้งหอยทั้งปลานะครับ ก็ดักอย่างนี้ทุกวันนะครับก็ได้อยู่ เที่ยวทางไหนล่ะ
หนูรู้ทางไหน
เมื่อวาน มันมีรั่วอยู่
อันเดิม อันนี้ไม่ใช่อันเดิมแล้วมั้ง เนี่ยออกเอามาออกทางนี้
เฮ้ยนี่เขามีเชือกอยู่ ใช่ไหมเนี่ย
ลืมเลย
ปลด โอ้วันนี้เราก็หากินเอาง่ายๆเนี่ย
ง่ายๆเลยนะครับตอนนี้
ดูสิ ปลาเต็มเลย มีปลาหมอ
ปลาหมอ ไม่มีปลาอะไร
ไหนๆส่องดูดิ
มีแต่ปลาหมอ
นี่ต้องดูกัน ปลาหมอเต็มเลย ปลาหมอแล้วก็หอย
หอย ปลาชูรี่
อันนี้เรียกหอยอะไรเนี่ยหอยเชอรี่นี่ตัวใหญ่ๆกันเลย
หนูเอาไปให้แม่ดูกันนะ
เดี๋ยวไปเดินไปทางนี้
พอได้อยู่ แม่ พอได้อยู่
ได้ทุกวันเลย อันนี้เราก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะ เราก็ใส่ไว้เหมือนเดิม ตัวนี้มันจะเป็นน้ำไหลอยู่ ทางน้ำไหล
อ๋อหนูไปเอาถังมา
ทางไว้ก่อน พอละ ใส่ไว้เหมือนเดิม ตรงไหนตรงนี้ นี่เข้ามาทางนี้ใช่ไหม หลังมันต่ำๆหน่อย
แบบนี้แหละ
มันจะตื้นเนี่ย หญ้ากบไว้ หญ้ากบไว้ มันจะเข้าตรงนี้เนี่ย
เอาน้ำด้วยปลาเยอะ
หลอกมัน หลอกมันว่ามันเป็นทางไป เสร็จแล้ว
พอได้อยู่
ลงมา วันนี้แหละมันมีรอยอยู่
เราไปหาที่เดิมว่ะ
พอละเดี๋ยวเราไปทำอะไรกินกัน
ไปทำอะไรกินกัน ไปกัน ปิดเดี๋ยวนี้เลยแปะ
ถ่ายเรือ นะครับวันนี้เราก็ได้ อาหาร มื้อเช้านะครับ พอได้ประทังชีวิตได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราจะทำอะไรกินกัน